กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกันอีกเช่นเคยในช่อง OXYX ครับทุกคนคลิปนี้ฮะคลิปนี้จะมา สนองความต้องการของทุกคนแล้วกันวันนี้จะไม่ได้ไปเล่นปืนอื่นครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นไอ้เจ้าปืนลูกซองที่ทุกคนเห็นแต่พิเศษฮะวันนี้จะมาเล่น macro ฮะวันนี้จะมารัวลูกซองกันโดยที่ผมจะใช้เบเล่ดำด้วยฮะบวกเอ่อ damage ด้วยและพิเศษเข้าไปอีกวันนี้ผมจะลด delay ต่ำที่สุดเท่าที่เครื่องผมจะทำได้เพื่อให้สนอง need ทุกคนได้มากที่สุดฮะเห็นทุกคนชอบกันจังเลยมาโครลูกซองเนี่ยเห็นบอกยิงมันยิงมันยิงมันเนี่ยผมวันนี้ผมจะมาจัดให้ฮะคอนเทนต์หลักในวันนี้ก็คือจะมารัวลูกซองฮะก่อนอื่นผมจะเข้าไปดู ฉายาก่อน ฉายาที่ผมใช้จะเป็นฉายาเหมือนเดิมฮะก็คือเหมือนเดิมเลยตัวนี้ดูส่วนความความว่องไวคือตัวนี้เบเล่ดำเบเล่ดำตัวนี้มันมีความว่องไวอยู่แล้วทุกคนก็คือความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็พลังโจมตีพิเศษหน่อยก็คือ มีทั้งความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็พลังโจมตีส่วน ไอเทมก็จะเป็นทำนองนี้เลยฮะก็คือเท่านี้เลย ถ้าใครเอ่อเอ่อ ซี โฟร์ ตัวนี้คือไม่เกี่ยวนะใครจะมีก็ได้ก็แล้วแต่ฮะทุกคนแต่วันนี้คอนเทนต์หลักของเราก็คือผมจะมายิง deathmatch ฮะจะมาเล่นโหมด deathmatch เพื่อที่จะให้ทุกคนสะใจแล้วก็ enjoy กันกับมาโครลูกซองฮะทุกคนผมไม่เคยเห็นช่องไหนเขาเล่นมาโครแบบยิงรัวๆเหมือนลูกซองเลยนะผมไม่เคยเห็นช่องไหนเขาทำแต่วันนี้ช่องผมจะทำฮะผมบอกเลยว่าผมไม่โกหกคนดูมาโครก็คือมาโครไม่โกหกอยู่แล้วฮะทุกคนโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยครับไปครับ let's go โอเคทุกคนเราเข้ามาอยู่กันในสมอไอสมรภูมิรบกันแล้ววันนี้เราจะมารัวลูกซองกันฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนผมจะรัวให้ดูก่อน นี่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  นี่ทุกคนนี่คือลูกซองรัว <laughs> ลูกซองกลนั่นเอง ยิงสาดไปก่อนทุกคน ยิงสาดไปเลยไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น เฮ้ยมีคนมาว่ะผมรู้สึกแปลกๆยิงสาดไปเลยไม่ต้องกลัว ยิงสาดไปเลยแล้วก็ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะแต่ว่า มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมทำอยู่แต่ว่า นี่เขาปาระเบิดมาปะเนี่ย เอาดิเอาดิมาดิอ้าวลงล่างเหรอ เอาดิมาดิก็มาดิโอ้โหเป็นไง <laughs> โอ้โหไม่โคตรรัวเลยแต่บอกแต่ผมบอกก่อนนะว่าถ้ามันรัวอย่างเงี้ยคือผมจะสามารถแบบ control ยาก หัวแตกไปเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะยิงแบบ ยิงกดค้างซะมากกว่าผมไม่ค่อยได้ยิงแบบอะไรแบบรัวเร็วขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ ที่ตั้ง delay ไว้ก็จะตั้ง delay ไว้เฉพาะของตัวเองทั้งนั้น คือแบบเอาเฉพาะที่ตัวเองถนัดอะทุกคน อือหือด่านนี้มันยังไงกันเนี่ยเฮ้ย โอ้ยไม่ฝั่งเราโหดจังวะ โอ้ยฝั่งเราเก็บหมดเลยว่ะทุกคน ผมจะมีบทไหมเนี่ยโอ้ย เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอาไปกินเอาไปกินระเบิดบึ้ม เครื่องบนทุกคนเครื่องบน อ้วนอ้วนอ้วน เฮ้ยตายกูเรียบร้อย <laughs> จะเหลืออะไรเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เรามาเรามายิงกันใหม่ อืมมาดิ เอาดิมาดิโหโคตรมันเลยว่ะทุกคน แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นนะทุกคนอาจจะโดนด่าก็ได้ใครไปรู้ เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังเข้าเติมเลือดก่อนเขาปาระเบิดมาแน่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตัวลอยว่ะตัวลอยว่ะ เฮ้ยเอ้ยจะเก็บปืนเหรอเอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโธ่เป็นไงทุกคน <laughs> ใจนี่ละไวจัด อือหือ เอาขึ้นมาบนนี้ดีกว่า เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน โอ้เลือดเราก็หมดแล้วอะ หมดแล้วเราใช้หมดแล้วเลือดเรา เฮ้ยมีคนขึ้นมา มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา อือหือเพื่อนเราเก็บหมดเลย ไม่มีบทเท่าไหร่เลยเวลาทีมนำแล้วผมไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่เลย อืมนี่ไง เฮ้ยอย่างนี้ตายแน่อย่างนี้ตายแน่อย่างนี้ตายแน่ อือหือมาดิ นี่บุกยาฐานเกิดเขาเลยนะเนี่ย เกมจะจบไวมากผมบอกให้ ตายตาย แอบมุมนี้แอบมุมนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นไง <laughs> รู้สึกว่าโกงเขาไงก็ไม่รู้ทุกคนแม่งแปลกๆโดนด่าหัวปะเนี่ย จะโดนด่าพ่อเปล่าวะเนี่ย รู้สึกรู้สึกเหมือนจะโดนด่าพ่อไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเขาเล่นอะไรอ่ะ หลังเข้าหลังเข้า โอ้โหเรียบร้อย <laughs> มาซิมาซิ เฮ้ยทำไมมีระเบิดลูกเดียววะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องซื้อไอเทมเพิ่มจำนวนระเบิดซะหน่อย เดี๋ยวจบตานี้ก่อนค่อยว่ากันอีกสามตัวทุกคน อือหือ อือหือจบเกมพอดีนะทุกคนโอ้โหยิงกันมันจริงๆเรามาเล่นกันอีกสักเกมดีกว่าทุกคนมา เกมนี้เล่นกันแบบร้อยหกสิบ แต่ว่าผมดูแล้วมัน จริงๆผมไม่ค่อยอยากเล่นด่านนี้เท่าไหร่นะแต่ว่ามันหาเล่นด่าน deathmatch ไม่ได้อะแบบ ส่วนใหญ่เขาจะเล่น deathmatch กันด่านเนี้ยคือไม่ค่อยได้แบบ ห้ามอะไรอะคือเขา คือเขาเปิดหมดเลยอะเขาไม่ค่อยได้ห้ามอะไรอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนตามหลังเรามาแน่ เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแย่ไม่งั้นเดี๋ยวแย่ อือหือโอ้โห ด่านนี้มันไม่ค่อยมีพื้นที่เล่นกันทุกคนคือถ้าแบบว่ามันมีพื้นที่เล่นมากกว่านี้ มันจะสนุกกว่านี้นะ เนี่ยสนุกกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่เล่นมากกว่านี้แต่ว่า แค่นี้ก็ก็ดีแล้วแหละแต่ว่าด่านนี้เขาออกแบบมาอย่างเงี้ยทำไงได้ อืม อืม โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ที่เรามีระเบิดอยู่นี่หว่าสองลูก ปาเข้าไป เฮ้ย อืมขอบคุณเพื่อนเกือบตายเนี่ย ห้านัด เนี่ยทุกคนมันเสียเวลาตรงนี้แหละเอ่อซองควงคือถ้ายิงให้ดีต้องคือต้องยิงให้เป๊ะอะ ถ้ายิงไม่เป๊ะก็แย่ เนี่ย โอ้โหโผล่มายิงเฉยคือต้องยิงคือพูดถึงอ่ะถ้าเกิดจะยิงก็ต้องยิงยิงให้แบบ มันเป๊ะอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเรา เรายิงพลาดมันก็ คือมันใส่กระสุนช้าประเด็นอะเรื่องของเรื่อง ต่อให้มีกระสุนใส่กระสุนไวแค่ไหนเราก็ไอ้นี่เหมือนกันเอาดิลงมาก็ตายอ่ะ ตาย headshot สองตัวสองตัวติดสองตัวติด สามตัวติดใส่เติมด้วยก่อนงั้นแย่งั้นแย่ อะไรเพื่อน เพื่อนทำอะไรทำอะไรไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวค่อยเล่น เรามีแล้วอ่ะซองควงเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนเพื่อนเขาจะขอแลกซองควงนะทุกคนแต่ว่า <laughs> ผมยังไม่เล่นซองควงตอนนี้ ตายตายอุ้ย โอ้ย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 ครับ โอ้ยโอ้ เยอะไปเมื่อกี้ไม่ไหวสู้ไม่ได้จริงๆทุกคนเอาเยอะไป อือหือ อือหือ เสียดายจัง อะไรเพื่อน โอ้เรียบร้อยหลบไม่ทันเราไปอีกทางหนึ่งบ้างไหม เฮ้ยไม่อะเราต้อง ลงมาทางนี้แล้วเราขึ้นไปทางนี้ดีกว่าเราอย่าเดินแบบเป็นเป้านิ่งไม่งั้นเดี๋ยวเราแย่ อือหือยิงแบบสะใจจริงๆ สนุกมากผมบอกให้ โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้สไนสไนเล็งอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินต่อให้เราสาดกระสุนไปนะ ระยะระยะ ระยะที่เรายิงอ่ะมัน อืมตายแน่มึงตายแน่เอาเอาดิเรียบร้อยบอกแล้วว่ามันไม่มีไอ้นี่ เจอกระสุนนี่ครับไอ้เจอนี่มาแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยตายปะเนี่ยทำไมระเบิดโอ้โหเรียบร้อยตัวละครไอดอล ตัวละครไอดอลนี่ ผมเคยเล่นอยู่ทีนึงนะคือแบบแม่งโคตรไวเลยไวชิบหายเลย ข้างหลัง ข้างหลังเข้าแน่เอ้านี่มายืนอะไรตอนนี้ล่ะ อือหือ ขอขอแอบก่อนขอแอบก่อน ถึงปะวะ ถึงปะ น่าจะถึง อือหือ เขาเล็งอยู่อ่ะ ได้วะ ได้วะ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  โอ้ใส่ศูนย์ชาร์จจังวะเพื่อนปาระเบิดมาทีเดียวจบเลยเนี่ยอ้วนอือ อือหือมันไม่ค่อยมีพื้นที่เล่นก็อย่างนี้แหละเพราะว่ามันพื้นที่เล่นมัน เล่นยากมากพื้นที่เล่นไม่ค่อยมีเรื่องเรื่องอ่ะ โอ้ย ระเบิดไปกินเลยอย่างเงี้ย อือหือหนึ่งนาทีสุดท้ายกระลกบนดินกระดานที่เราไม่ชอบ <laughs> โคตรยากเลย เล่นด่าน เล่นด่านที่เราไม่ชอบนี่คือแบบแม่งเล่นลำบากมากปกติเวลาผมเล่นผมจะแบบเอ่อ ชอบแบบมีพื้นที่เยอะๆอือหือดูดิเนี่ยอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ยไม่เอาดีกว่าไปอีกทางหนึ่งดีกว่า เราเลี่ยงการปะทะหนักๆไม่ไหวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยนั่นไงว่าแล้ว อือหืออยู่ๆโผล่มาอย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อนกูตกใจนะ คนขวัญอ่อนอยู่ด้วยตายแล้ว โคตรเสี่ยงเลยเดินเดินอย่างงี้ เดินอย่างงี้ผมบอกเลยโคตรเสี่ยง อือหือเรียบร้อย <laughs> มาห้าสิบวิสุดท้าย กะซองควงหวานใจ ไหนวะไหนวะไหนวะ อือหือตก โอ้โหโดนระเบิดเกียนไม่ไหวเลยอย่างงี้โอ้โหมาอีกแล้ว สี่นัดว่ะ โอ้โหเรียบร้อยจบเถอะเพื่อนจบเถอะไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้โหจบเกมพอดีทุกคน เฮ้ย มาครับทุกคนเราเข้ามาเล่นกันอีกสักเกมดีกว่านะเราจะเข้ามาเล่นกัน แต่รอบนี้ผมขอเล่นเป็น เป็นซองซอมบี้นะ โอ้โหเรียบร้อย อือหือสี่ตัวติดทุกคน สี่ตัวติด อืมมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับโอ้โหโดน sniper <laughs> โดน sniper ทุกคน อือหือ sniper อยู่ข้างบนว่ะ สนุกแน่ผมบอกเลยเกมนี้จริง ยิงกันสนั่นหวั่นไหวแอบก่อน อือหือ ผมมีระเบิดนะอัดระเบิดเข้าไปดีกว่ามั้ง โหไม่โดนใครเลยระเบิด ตาย สาวดีกว่ามั้งเนี่ย เฮ้ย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  อือหือไม่ทันไม่ทันเอาใหม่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  เฮ้ยข้างล่างมี ตายคู่ตายคู่ตายคู่ไปตายคู่ไป อือหือสนั่นโคตรทุกคนสนั่นโคตร สะใจทุกคนหรือยังฮะคลิปนี้ อืมเรียบร้อยโดนหัวคลิปนี้เอาใจทุกคนเลยนะเนี่ย เขายิงอะไรกันยิงอะไรกันยิงผมทำไม ยิงผมทำไมฮะ ยิงผมทำไมฮะยิงผมทำไมยิงผมทำไมฮะ ยิงทำไมจ๊ะยิงผมทำไม อะไรอะไรทำอะไรจะทำอะไรแหมเชิงดีเหลือเกิน เนี่ยทุกคน เวลาเล่นแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหสุดหมด <laughs> โอ้โห สุดหมดพอดีเลยเมื่อกี้เนี้ย ตายตาย ตาย อืม assist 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 สนุกมาก ตายโอ้โหรัวจัดเลยทุกคนจริง เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน ไปอีกทางนึงบ้างปะทุกคนไปอีกทางนึงบ้างดีกว่า อืมตายอย่างนี้ไปเหลืออะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม ทำไมบ้านมันโล่งอย่างนี้วะ ฝั่งเขาคือแบบทีมเขาแบบ อืมนี่ล่ะ ตายตายตาย โอ้ยปาระบุมั่ง อือหือเฮ้ยเขาก็ไม่ยอมแพ้นะทุกคน โอ้โหโดนข้างหลังยิงมันจัดเลยวะ ยิงมันจัดเลย อือคือแบบกดค้างกดค้างยิงอย่างเดียวแล้วหัน หันหันปืนไปยิงเดียวทุกคน อืมยิงสาดไปก่อนยิงสาดไปก่อน อือหือ <laughs> โอ้โห มันไหมล่ะทุกคน สุดหมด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 สองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย โอ้โห ตัวสุดท้ายไม่ใช่ของเราโถเอ้ยน่าเสียดายจริงๆเลยโอ้โหเสียดายเสียดายเสียดายโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะสะใจกันบ้างไหมกับเจ้าลูกซองตัวนี้ที่ผมเล่นนะตอนนี้นะทุกคนก็คือณตอนนี้คือมันยังเช้าอยู่เลยมั้งมันยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่คือผมอัดช่วงประมาณเก้าโมงสิบโมงมันยังไม่ค่อยมีคนก็มีคนออนอยู่แหละแต่ว่ายังมีไม่ค่อยเยอะเหมือน เอ่อตอนช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะทุกคนจริงๆผมก็อยากจะมาอัดบ่ายๆเที่ยงๆแหละแต่ว่ามันร้อนเกินไปไงมันทำให้แบบผมนั่งเล่นแล้วมันแบบมันร้อนไงต่อให้มีพัดลมมันก็ไม่ไหวทุกคนมันร้อนอากาศมันร้อนจริงๆต่อให้ฝนตกแล้วก็จริงนะเออ <laughs> นอกเรื่องไปเยอะแล้วโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะก็มาสนองนี้สนองความสะใจทุกคนหน่อยแต่แต่วันนี้ถ้าเกิดมีเอ่อผมพูดคำหยาบหรือว่ามีเสียงอะไรขัดข้องเอ่อเสียงแทรกเข้ามาก็คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าข้างบ้านเขาทำการรีโนเวทบ้านมันก็ทำให้มีเสียงอาจจะแทรกเข้ามานิดนึงแต่สำหรับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมก็มาเล่นเต็มที่แล้วทุกคนอาจจะยิง ไม่ถูกใจกับทุกคนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ทำเอ่อ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบยิงไม่โดนบ้างอะไรบ้างคืออย่างที่ผมบอกฮะมันผมไม่สามารถที่จะแบบมันเร็วเกินไปอ่ะผมไม่สามารถกะระยะได้แล้วแบบเวลายิงแล้วมันจะไม่ยิงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อ่ะมันก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่อ่ะทุกคนโอเคก่อนไปนะผมก็อยากจะบอกเหมือนเดิมครับทุกคนเล่นเกมได้อย่าให้เกมเล่นเราทุกคนเพราะถ้าเกมเล่นเราความสุขและความสนุกมันก็จะหายไปฮะทุกคนโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง OXYX ครับทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบาย